สวัสดีค่ะพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะ วันนี้อากาศหนาวมากที่บ้านพี่น้องเป็นไงมั่ง อ่าบางคนติดลบแล้วเมืองนอกนะ อ่าเมืองไทยหนาว ทุกภาคนะคะพี่น้อง รายการนี้ ตามพระองค์ทรงนำให้จัดทำขึ้นเพื่อเจิมคนหลงให้กับจิตคนทำผิดให้กลับใจ รีบกลับใจมาหาพระเจ้าก่อนหมดเวลา ทำความดีโดยพระองค์ทรงนำนะคะ ในสดุดีเจ็ดสิบเอ็ดข้อหก ข้าพระองค์พึ่งพาพระองค์มาตั้งแต่เกิด พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ออกมาจากครรภ์มารดา ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ตลอดไป พระเจ้าคุ้มครองตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา จนกระทั่งออกมาจนกระทั่งอายุเท่านี้พระเจ้าคุ้มครองตลอดไม่เคยหยุด ฉะนั้นอย่าลืมพระคุณพระเจ้าพี่น้อง อธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะลูกขอสรรเสริญ ขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจเพคะขอบคุณสำหรับความรักสำหรับลมหายใจ สำหรับการเยียวยารักษาโรคสำหรับการดูแลเลี้ยงดูไม่ขาดสนในแต่ละวันสำหรับการอารักขาทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง สำหรับทรงไถ่ให้พ้นบึงไฟนรกให้พ้นโลกีวิสัยทั้งปวงให้พบความรอดให้มีชีวิตนิรันดร์ให้ได้มงกุฎสวรรค์ให้ได้ของประทานทั้งเก้าอย่างให้ได้พระสิริเทลงมาเต็มร่างพรั่งพรูในธรรมิกชนของพระเจ้าทุกคน และให้ได้บ้านสวรรค์ให้ได้ชื่อจดไว้ในบัญชีสวรรค์หนังสือแห่งชีวิตทุกคนนะคะ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้มากมายแก่ทุกคน แต่บางคนก็ลืมพระคุณพระเจ้าบางคนก็ไม่ลืมบางคนก็ประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าทุกวันโอ้พระบิดาลูกขอบคุณสรรเสริญพระองค์ทุกลมหายใจเพคะ วารกสีนุโกสี Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt, as we also have forgiven our debtors. And lead us into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะขอให้อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเช่นเดียวในสวรรค์ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์หลายในการวันนี้ขอทรงยกหนี้ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกันและขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลงเมื่อถูกทดลองแต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้ายเหตุว่าราชอำนาจฤทธิ์เดชพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมนฮาเลลูยา ขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้ลูกๆทุกคนที่ฟังคลิปนี้และแชร์ต่อเป็นท่อพระพรและหากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะ พวกเราจะไม่ทำผิดบาปอีกต่อไปพวกเราจะทำตามพระองค์ทรงนำวรคสีทุกปากทุกลิ้นจะยกสรรเสริญพระเจ้าวรคสีโกโกทุกลมหายใจรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน Thank Jesus, praise Lord, praise Lord.
ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนใบ้ก็พูดได้เป็นโรคไรให้ได้ทั้งเพ สรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้า ความรักของพระคริสต์ เชื่อมชีวิตให้เป็นเนื้อเดียวกันด้วยพระโลหิตเป็นสายสัมพันธ์เหมือนชาวสวรรค์รักมั่นจริงใจ ชาวสวรรค์นั้นต้องบริสุทธิ์ทุกคนเป็นบุตรของพระองค์ทรงยิ่งใหญ่มีสันติสุขในทุกหัวใจพบชีวิตใหม่ในพระเยซูผู้ชนะโลก อาเมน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  ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้เท่าพระองค์ที่ทรงพลีชีวิตเพื่อไถ่บาปเรา ให้ทุกคนเชื่อฟังทั้งสองใจมุ่งตามไปให้สุดใจในชนทุกเผ่า ไม่มีใครรักจริงที่ยอมตายแทนเราจงรับเอาความรักแท้จากพระเยซู ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา มาลาติยาซิโยปาราซิยาเซเรเซ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกาพาสุขสันต์โลดไปนั้นแหละให้หมดให้แม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปียง ลงมาก็อย่าว่าชั่วเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองหน้าแม่เออพระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านที่ชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้าค่ะไม่อวดตัวไม่อวดรู้ไม่เย่อหยิ่งไม่จองหองนะคะไม่เยาะเย้ยเพื่อนพูดแต่คำไพเราะอ่อนหวานน่าฟังตามพระองค์ทรงนำขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ยังสงสารพวกที่ไปเอาตังไงพี่น้องยืนกันเข้าแถวจนจะเป็นลมนะน่าสงสาร นะ แล้วก็ ต้องอธิษฐานอ่านพระคำนำประกาศอย่าให้ขาดพระพรทุกวันและพระเจ้าจะช่วยปกป้องอย่างเต็มที่พี่น้องต้องติดสนิทกับพระเจ้าอย่างจริง จริงจังเลยตอนนี้นะเพราะเหลือเวลาน้อยแล้วนะ อ่าเห็นไหมพระเจ้าจะเก็บกวาดล้างคนชั่วหมดทั้งแผ่นดินนะพระเจ้ามีวิธีอะนะไม่ใช่ไม่เป็นธรรมเองไม่ใช่ บางคนแบบไม่เป็นอธิษฐานขอพระเจ้าเห็นไหมว่าไม่ให้น้ำท่วมที่นี่เห็นไหมไม่ท่วมขอบคุณพระเจ้าเห็นไหม ไปท่วมที่อื่นพระเจ้าจะพัดไปที่อื่น นะฉะนั้น คนไหนที่ต้องสนิทกับพระเจ้าจริงๆอธิษฐานอ่านพระคำนำประกาศจะให้ขาดพระพรจริงๆคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังและเกิดผลให้พัดไปชายเลนู่นที่ไม่มีบ้านผู้คนนะ ขอพระเจ้าทำแบบนั้นนะแต่ถ้าพระเจ้ากวาดล้างที่ไหนก็แล้วแต่พระน้ำพระทัยของพระเจ้าพี่น้อง เราไปจะไปรู้ได้ยังไงว่าตรงนี้ชั่วไหมตรงนี้ดีไหมแต่พระเจ้ารู้หมดพระตาพระเจ้านี่ครอบคลุมไปรอบจักรวาลนึกออกไหมตาพระเจ้ามองทั้งเต็มท้องฟ้าเต็มท้องฟ้าเลยพี่น้องที่มาเป็นท้ายแบบนี้ท้ายดวงตาพระเจ้านะแต่เต็มท้องฟ้าที่โอ้ไปให้คนแล พอพระเจ้าอยู่ทุกมุมโลกเลยพี่น้องเออไม่ว่าที่ไหนฉะนั้นพระเจ้าเห็นหมดแม้ทำความชั่วในที่ลับยังจับได้ด้วยทิพเนตรของพระเจ้าตาพระเจ้านี่ใหญ่เต็มท้องฟ้า นะฉะนั้นพระเจ้าเห็นหมดทุกการกระทำปิดพระเจ้าไม่ได้ ในพระคัมภีร์ก็บอกแม้ซ่อนตาพระเจ้าได้ไหมไม่ได้ ซ่อนสายพระเนตรพระเจ้าได้ไหมไม่ได้นะฉะนั้นอย่าทำชั่ว นะไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข็นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่ล่วงประเวณีทำความดีอย่างเดียวไม่ไหว้รูปเคารพ รูปเคารพพังพินาศในวันสุดท้าย พระเจ้าพังหมดเลยไม่ว่าปั้นรูปไร อิฐหินดินทรายปั้นก็พังพินาศหมดวันสุดท้ายคอยดู อนุสรณ์ต่างๆพังราบเป็นหน้ากลองนะ พระเจ้าแม่ไหว้รูปเคารพให้ไหว้พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่นะขออะไรก็ได้สำเร็จทุกเรื่องขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนพระคำที่มาถึงท่านในวันนี้มัทธิวบทที่ห้าข้อสามสิบเก้า But I tell you not to resist an evil person, but whoever slap you on your right cheek, turn the other to him also. เห็นไหม ฝ่ายเราบอกท่านว่าอย่าต่อสู้คนชั่วถ้าผู้ใดตบแก้มขวาของท่านก็หันแก้มซ้ายให้เขาด้วย เขาตบแก้มขวามาเราก็ยื่นแก้มซ้ายให้เขาตบแล้วก็อวยพรเขานะเราทำได้ไหมบางคนทำไม่ได้ บางคนทำไม่ได้แต่ของทางพระเจ้านี่ทำได้ทุกคนอดทนไว้เหมือนเมื่อวานมีคนว่าไม่เป็นเหมือนกันว่าพระเจ้าบ้าพระเจ้า เจ็บมือเขาให้พระเจ้าสิให้พระเจ้าทำสิว่าอืมเขาเยาะเย้ย แต่ไม่รู้ว่าพระเจ้าตั้งแต่มีพระเจ้านะไม่เป็นบายผุดไม่ต้องชักไม่ต้อง ทรมานไม่ต้องเจ็บปวด หลายเรื่องนะพระเจ้าช่วยหมด แล้วอีกคนก็เหมือนกันก็บอกโอ้อยู่ในสันติสุขของพระเจ้าไม่เหมือนโลกให้พี่น้องโลกให้เราแบบนี้ไม่ได้ พออยู่ในพระเจ้าเย็นใจเย็นไม่ร้อนเขาร้อนมาเราเย็นไปเขาด่ามาเราไม่ด่าตอบนั่นทางพระเจ้าอ่ะดีพันนี้ไม่เป็นถึงชอบพระเจ้ารักพระเจ้ามาก รักสุดชีวิตสุดจิตใจ เพราะว่าพระเจ้ามาเปลี่ยนนิสัยแม่เพนบอกเขาอย่างนี้ทุกวันพี่น้อง พี่น้องก็ประกาศไปทุกวันได้เลย เปลี่ยนนิสัยคนชั่ว ชั่วสุดๆดีสุดๆได้ว่างั้นเถอะ แล้วพระเจ้าจะอารักขาทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ โรมบทที่สิบสองข้อสิบเจ็ด repay แปลว่าตอบแทนนะ no one evil for evil อย่าตอบแทนชั่วแก่ผู้หนึ่งผู้ใดเลย Have regard นะมุ่ง for good thing มุ่งทำดี มุ่งแต่สิ่งดี มุ่งแต่จะทำสิ่งดี in the sight of all men เห็นไหม แต่จงมุ่งกระทำสิ่งดีที่ใครๆเห็นว่าดี ทุกคนเห็นว่าดีและรีบทำเหมือนเนี่ยไปช่วยน้ำท่วมรีบทำถ้าใครมีแรงอะ ให้แรงมีทรัพย์ให้ทรัพย์ มีน้ำใจก็อธิษฐานนะ เพราะว่ามันไม่มีบางคนไม่มีทั้งทรัพย์ทั้งแรง ก็นั่งอธิษฐานอย่างเดียวนะ โรมบทที่สิบสองข้อสิบเก้า Beloved, do not avenge yourself, but rather give place to wrath, for it is written, Vengeance is mine, I will repay, say the Lord. เห็นไหม ดูก่อน ท่านผู้เป็นที่รักของข้าพเจ้า อย่าทำการแก้แค้น แต่จงมอบการแก้แค้นนั้นไว้แล้วแต่พระเจ้าจะทรงลงพระอาชญา เพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าการแก้แค้นเป็นของเรา อันนี้พูดบ่อยบทนี้แล้วแต่พระเจ้าให้พูดนะการแก้แค้นเป็นของพระเจ้า ฉะนั้นทุกคำพูดที่เขาด่ามาปล่อยน้ำตาหยดหยดหยดพระเจ้าเช็ดให้ แล้วก็พระเจ้าแก้แค้นแทน เห็นไหมที่วันก่อนที่เขาจะมาข่มขืนแม่เป็นเห็นไหม ห้าวันเองพี่น้องพระเจ้าให้เขาเป็นลมตายแล้วเนี่ยเขาบอกเปิดประตูสิแม่เป็นบอกไม่เปิดแต่แม่เป็นหัวใจคลักคลักแล้วนะ เพราะว่า โอ้ทำไมนะเขาเขามาทำกับแม่เป็นได้ถึงป่านนี้นะ เปิดประตูสิว่าเขารักมานานแล้วว่าเขาอยากอยู่ใกล้ว่า โอ้แม่เป็นบอกไม่เอา ไม่ได้รักใครครับ ตอนนั้นสามีก็ยังอยู่นี่แม่เป็นรักสามีคนเดียวและรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจ ถ้าสามีไม่อยู่ก็อยู่กับพระเจ้าแม่เป็นบอกเขาอย่างเงี้ยพระเจ้าให้ความสุขสุขสันติสุขที่พระเจ้าให้ไม่เหมือนโลกให้ โลกให้สุขแป๊บเดียวนั่นนะตังสองพันหมดแล้ว ทางลูกให้มาห้าร้อยหมดแล้วนั่นแน่ปะนั้นแน่แต่สุขในพระเจ้านี่สุขตลอดสุขเย็นถึงตังไม่มีไม่ผือขอให้ได้อยู่กับพระเจ้าอิ่มอกอิ่มใจในการทำความดีในการประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าวางมือให้ผู้คนช่วยผู้คน รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจตลอดเวลาปิติตลอดเวลานั่นเองไม่มีตังไม่ผือพระเจ้าบอกเอาหัวใจไงให้หัวใจให้หัวใจแก่พระเจ้าเปโตรบทที่สามข้อเก้า not returning evil for evil อ่า or reviling เห็นไหมอ่ะ อย่าทำการร้ายตอบแทนการร้ายอย่าด่าตอบ นะการด่าเมื่อ reviling แปลว่าการด่าถ้าเขาด่ามาเราเฉยเราอดทนไว้พี่น้อง ถ้าเขา ทำร้ายมาเราก็อดทนไว้อย่าไปทำร้ายตอบ โหสิกรรมถ้าทางโลกว่าโหสิกรรมโหสิกรรมให้อภัยนั่นเองพระเจ้าบอกให้อภัยให้อภัยให้อภัยเจ็ดสิบคูณเจ็ดเห็นไหมอ่ะพวกเราให้อภัยครั้งสองครั้ง แต่ของพระเจ้านี่ให้อภัยเจ็ดสิบคูณเจ็ด even for even เห็นไหม การชั่วตอบแทนการชั่วไม่ได้ but on the contrary ตรงข้าม blessing ต้องอวยพร knowing that you were called to this เห็นไหมพระเจ้าให้ทำอย่างนี้ that you may inherit a blessing เห็นไหมการทำเช่นนั้นเพื่อท่านจะได้รับพระพร รับพระพรเป็นมรดก inherit แปลว่ามรดกได้รับพระพรเป็นมรดกทุกคนถ้าเรา เขาด่ามาเราไม่ด่าตอบ เขาแช่งมาเราไม่แช่งตอบเขาใส่ร้ายมาเราไม่ใส่ร้ายตอบ เราอดทนอย่างเดียวนะอธิษฐานต่อพระบิดาพระบิดาช่วยลูกด้วยคนนั้นก็ใส่ร้ายลูกคนนั้นก็ด่าลูก ลูกไม่ได้ทำผิดอะไรแต่เขามาด่าลูกเขามาว่าลูกเขามาเยาะเย้ยลูกหาว่าลูก เชื่อพระเจ้ามั่งหาว่าลูกบ้าพระเจ้ามั่งหาว่าลูกเร่ออะไรแบบเนี้ย โอ้ขอบคุณพระองค์พระองค์ทรงจัดการหมดพี่น้อง คนนั้นก็ล้มลงกระแทก พื้นเห็นไหมเขาพระเจ้าจัดการเองเพเราไม่ต้องไปทำอะไรเพเห็นไหมอะ แล้วอีกคนที่ว่าไม่เป็นบ้าเห็นไหมบ้าบ้าบ้าเรื่องเนี้ยทำความดีบ้าเรื่องช่วยคนบ้าเรื่องประกาศข่าวประเสริฐรถชนตายเห็นไหมพระเจ้าแก้แค้นให้เองเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยพี่น้องหวัดดีอืม ฉะนั้นใครว่าบ้าดีแล้วขอบคุณพระเจ้าให้ได้ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าจัดการให้เองนึกออกไหม แล้วเพลงจากโรมบทที่สิบสองข้อสิบเจ็ด หนึ่งเปโตรบทที่สามข้อเก้าได้อย่างดังนี้นะ เขาตบแก้มขวามายื่นแก้มซ้ายให้ตบต่อ เขาด่าทอไม่ด่าต่อแต่อวยพรแทน พระเจ้านั้นทรงลงโทษให้แทน มีผลตอบแทนในทุกแดนทุกการกระทำหากทำความดีนี้พระองค์ทรงพอพระทัย ไม่ว่าใครให้ทำความดีมีพรเลิศล้ำทำความดีรีบอธิษฐานอ่านพระคำจงจดจำทำความดีในทุกชีวิตที่มีพระเจ้าได้เข้าวันเอ่ย ได้เข้าวันทุกคนนะต้องทำแต่ความดี ถ้าทำความชั่วไม่ได้เข้าวันนะคะ พระเจ้าทรงมองดูอยู่ตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงข้าวนอนทุกคนฟังพระเจ้าสอนทุกคนฟังพระเจ้าสอนก่อนเข้านอนรีบอ่านพระคัมภีร์ อธิษฐานอ่านพระคำนำประกาศให้ทุกชาติได้รู้ทุกที่ว่าพระองค์ผู้ทรงฤทธิถูกตรึงที่กางเขนเพื่อรับบาปเวรของคนทั้งโลกอาเมนเห็นไหม พระเจ้ามาถูกตรึงที่กางเขนเพราะรับบาปเวรของคนทั้งโลกต้องนึกถึงพระคุณของพระเจ้าตลอดเวลาอย่ามองข้าม อย่ามองข้ามว่าเรื่องพระเจ้าเรื่องไร้สาระพระเจ้าให้ลมหายใจถ้าพระเจ้าริบลมหายใจเราก็ตายนี่พี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าทุกลมหายใจเพราะอะไรอ่ะ ขอการรับใช้ในวันนี้ จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกา ให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทั่วลาเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกพี่น้องอยากให้กลับใจมาหาพระเจ้ายังทันเวลาช่วงนี้ ภัยพิบัติจะได้ไม่เกิดภัยพิบัติเก้าเก้าแปดเอ็ดที่มากล้ำกายโลกมนุษย์เราจะได้ผ่อนหนักเป็นเบา เพราะพระเจ้ากวาดล้างคนชั่วหมดทั้งแผ่นดินต้องคิดอย่างนี้ทุกวันพี่น้องที่ไหนที่พระเจ้ากวาดนั่นนะเหมือนเมืองบาบิโลนเมืองโกมราเห็นไหมเขาถ่ายมาบอกว่าโอ้เหมือนเมืองสิ้นโลกเลยตอนเนี้ย เหมือนเมืองสิ้นโลกหลายที่ไม่ใช่มีแต่ประเทศเรานะประเทศอินโดตอนนี้ก็น้ำท่วมโคลนเพพี่น้องโคลนถึงเขาอะพี่น้องของเรายังดีโคลนยังไม่มากนะแต่ของเขาโคลนถึงเขาแต่ก็ถ่ายให้ดูเมื่อวานนี้เสื้อผ้าก็เปื้อนโคลนหมด ไอ้ของในบ้านนี่พังไปหมดสมุดอะไรพังไปหมดเลยเหลือแต่บัตรประชาชนใบเดียวพี่น้องคิดดูสิน่าสงสารนี่ น้ำตาไหลเลยนะ อ่าขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน รับเชื่อค่ะพูดดังๆเลยค่ะใครผิดหวังหนี้สินกำพร้าอย่าร้างใครท้อแท้อยากฆ่าตัวตายไม่ต้องฆ่ามาหาพระเจ้าพูดดังๆเลยค่ะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูก ผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาป ขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าค่ะพระบิดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิต เปลี่ยนจิตใจใหม่ชุบชีพใหม่ปลดบาปและคำสาปแช่ง ปลดพันธนาการ ผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หยุดบาปเวรกรรม ทำแต่สิ่งดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเชื่อว่า พระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูทรงมรณาสามวันก็ฟื้น คืนพระชน เพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรม ให้พ้นบาปและคำสาปแช่ง ให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อ ขอบพระคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้า ปรบมือถวายแก่พระเจ้า ปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะ เลิกบาปให้หมดพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้า กล่าวพยานอีกนิดนะ เมื่อวานนี่ไม่เป็นยกมือยังเจ็บอยู่นะ นี่ดีขึ้นเห็นไหม หายแล้ว เป็นฝีอะพี่น้อง เป็นฝีข้างในเนี่ย น้ำเหลืองไม่เป็นไม่ค่อยดีนะ จึงต้องนวดตรงนี้อยู่ด้วย นี่หายแล้วนะ หายแล้ว มันตุงอะพี่น้อง ต้องไปผ่าเลย ไม่งั้นนะ เนี่ย จับ จับดูแล้วหายแล้วนะ ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี โอ้ พระบิดา ขอบคุณทุกเรื่องราว อ่า ช่วงนี้อธิษฐานเผื่อประเทศไทย ประเทศทั่วโลก และพี่น้องที่เจ็บป่วย เอามือขวาวางบนหัวเลยนะคะ โชปกาปาตกาเสขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆ ที่พระเจ้าชักปากไม่เป็นให้พูดไม่ใช่บทสวดค่ะ วารกาเชโฮริโกโฟที่บอกทุกวันเพราะพี่น้องเข้าใหม่มา บางคนยังไม่รู้เรื่องว่าภาษาอะไร โลตโกฟานังฟากาชิโฮโดฟานังกาชิฮานังฟานังกาชิบางคนว่าภาษาเทพใช่ไหมบอกไม่ใช่ ภาษาที่พระเจ้าชักปากไม่เป็นให้พูดเป็นภาษาแปลกๆ วเคชิโฮโดฟานังกาซันนังชิโนโตฟานังกาชิโนตกาเซ โซโรโกชิโนตโกฟานังกาเซเปลี่ยนเซนใหม่ให้ทุกคนไปคะปากาเซตั้งแต่หัวจรดเท้าผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในร่างนี้และทุกร่างที่ฟังคลิปนี้ไปคะวตกาซิโตโกโรคภัยไข้เจ็บหมดไป โดโกชิกโตโกชิโนโกโฟรกาเซสิ่งชั่วร้ายหมดไปโซโรโกฟานกาชิโนโกเซ โอ้พระบิดาโรคภัยไข้เจ็บในร่างนี้ที่เป็นอยู่ไม่ว่าเป็นโรคไรขอให้หายโลตโกฟานกาฟาคาเชโฮโดฟานกาชิโนโกฟานกาเตรนกาเซ ทุกร่างทุกร่างทุกร่างขอให้หายปะกาลกาชิโนโกในนามพระเยซูเซนกาตาราฟานกาชิโนโกฟานกาฟานกาชิโนกาเซ ให้สงครามหมดไปการไหว้รูปเคารพหมดไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์หมดไปแก๊งสแกมเมอร์เมื่อวานจับได้อีกเยอะนะ เขาพาไปยิงเป้าเพไปประเทศจีนของจีนเทานะไปยิงเป้าเพ โอ้พระบิดาขอบคุณพระองค์ที่ให้ถูกจับได้หมดคนชั่วถูกจับได้หมดโอ้พระบิดาขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์พระกาสิกรกเส และให้ประเทศไทยที่ชายแดนให้สงบสุขเสียทีประกาศคาซาโลโกฟอนกาซีนโกฟอนกาซีนกาซานโกเซ สิขอให้เขมรอย่ามายุ่งอีกเลยพระกาสิโกโกโฟเรกาซีอย่างกเกอย่าให้วางระเบิดอีกเลยโอ้พระบิดา ประกาศทรงจับให้หมดเพคะพระกาลกาซีโฮโรฟานกาซี ขอพระเจ้ากวาดแผ่นดินโลกให้สะอาดเพคะพระกาสิโกโกฟานฟานกาซีนุโกโฟเรกาซี โซโรโกโฟพระเจ้าจะมาแล้วโอ้พระบิดาขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์สารังกาสกาซีทุกเรื่องราวฝากไว้กับพระเจ้าลุตโกฟอนกับฟานกาซีโนนกฟานกาซีโนฮอลฟานกาซี โซนงโกฟอนกาซีจุโกขอพระเจ้าเสริมพลังดังโงกันสีเพคะพระกาสิโกโกโฟ ให้ทุกคนสามารถประกาศข่าวประเสริฐได้มากมาย คนรับเชื่อมากมายประกาศสิคนทั่วโลกมาหาพระเจ้า ก่อนหมดเวลาประกาศสิโกโกฟอนกาซีโนโกฟอนกาซีจะกาสกโชโกโฟ คริสต์มาสนี้ประกาศข่าวประเสริฐได้เป็นแสนเป็นล้านเพคะโซโดโกชีให้ทุกคนสามารถประกาศข่าวประเสริฐได้เป็นแสนเป็นล้านคนประกาศซีเพิ่มมากขึ้น ทุกครัวเรือนจนสุดปลายแผ่นดินโลกเพคะประกาศสกุลโกฟอนกฟรังชีโนกชีขอพระเจ้าเทพพรให้ลูกเจ้าเอลูกพิญญาลูกดาวเรือง น้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกลือนอบและทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรประกาศเซลูกสุพินลูกน้อยลูกวรพร โอพระบิดาขอเสริมพลัง ลูกไนท์ที่ขับรถไปต่างจังหวัดอีก โอสกกาเซเสริมพลังลูกโน้ตขอให้ลูกโน้ตแข็งแรงให้หายวรกาเซเดี๋ยวโรคภัยไข้เจ็บที่กระดูกทับเส้นก็ขอให้หายวรกาซีโฮโลฟานกฟานกาซีนกาเซ ให้คุณอารีเดินได้ประกาศกุลโกฟานกาซีโฮโลฟานกาเซ ทุกท่านที่ฟังคลิปนี้และแชร์ต่อพระพร นะเป็นพระพรแก่ทุกท่าน ให้เขาเห็นพระคริสต์ในตัวของทุกท่านนะคะขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา โซเชสกกาฟาเรกาซิฮาเลลูยาฮาเลลูยาปะกาซิโฮโรฟาเรกาซิ สิบนิ้วประนมและบังคมข้อลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเพนนาเอ่ยว่าแม่ฟังวาจาเศร้าเพนนาเอ่ย พระคุณพระเจ้ามากมายเหลือขนาพระคุณใหญ่กว่าของฟ้าฟ้างพระคุณทรงนำสองทางพระคุณส่องสว่างอยู่ข้างใจพระคุณไม่ให้หลงทำผิดพระคุณให้ชีวิตนิรันดร์ใหม่พระคุณทรงช่วยใจลูกเป็นไทยพระคุณยิ่งใหญ่นะพระใดในโลกนี้เอ่ย ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ลาลาติยาซิโอคาราซิยาเซเรเซ ฮาเลลูยา ฮาเลลูย วฮาเลลูยา ไม่ขี้หลักไม่จอนลาวนไม่เป็นคนพูดปดไม่กดไม่โกงไม่โดงไม่ดัน ไม่ตีรันฟันแทงไม่แหยงคนรักใครไม่ไหว้รูปเคารพไร่ไร่ไม่หลวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรนะแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มนะอ่านทวนไปทวนมาและปฏิบัติตามและซึ่งเกิดผลนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นทอดพระพรด้วยค่ะคริสบีวิยุสวัสดีค่ะ